สวัสดีค่ะ วันนี้นะ กิ๊บไม่ได้จะ มาทำอะไรนะจะมา ให้ดูอุปกรณ์ในการทำสไลม์นะคะ แต่ไม่ได้จะมาทำให้ดู นะ อุปกรณ์นะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็จะมีนะคะกาว TOA นะ มีสีผสมอาหารค่ะ ใช้สีอะไรก็ได้ ตรงนี้ก็มีสีส้มแดง สีชมพูค่ะ สีชมพู เฮ้ยสีแดง อันนี้สีแดงนะ สีชมพู สีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีกากเพชรค่ะ กากเพชรใครอยากใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสารบอแรก อันนี้เราจะอยู่ที่ร้านเอป๊อปนะคะ สารบอแรก baby oil ช้อน ถ้วยหนึ่งอันค่ะ แล้วก็กรรไกร มีชามสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องมีที่รองด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ